สวัสดีครับผมเจเจรัชพลนะครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเดือนแห่งความรัก
อะไรนะ
เดือนแห่งความรักเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีนะครับผมก็เป็นเดือนที่ดีใช่ไหมฮะเออก็รู้สึกว่าอยากจะมอบความรักให้กับทุกคนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนมอบความรักให้ผมด้วยเหมือนกันครับ
อ่า อ่าจริงๆก็คือเป็นปีแรกที่เรามี partner ด้วยเนาะมันจะมีความแบบว่าพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ก็ พูดชื่อเลยแล้วกันนะครับก็คือผมก็พี่เนทแล้วกันพี่เนทที่เป็น partner เราเนี่ยเขา เป็นคนที่ take care คนมากเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเวลาเราทำอะไรเงี้ยเหมือน เหมือนโดนดูแลเหมือนเจ้าชายหรืออะไรประมาณนั้นแบบขนาด
เขาดูแลเราแบบนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยครับแบบ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นแบบว่าเขาจะแกะให้แม้แต่ยันแบบขวดน้ำอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆแบบว่าใช่ก็คือเป็นคนใส่ใจก็เลยเราก็รู้สึกว่าโชคดีครับผม
อ่าน่ารัก อ่าเพราะฉะนั้นพอเดือนแห่งความรักเรามีอะไรพิเศษ
อะไรนะครับ
ให้กันและกันหรือเปล่าพอเป็นเดือนแห่งความรักปุ๊บอะด้วยความที่เขาดูแลเราดีมาตลอดอะเรามีอะไรพิเศษให้กันหรือเปล่า
จริงๆมีของขวัญพิเศษอยู่ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอให้แบบว่า วันที่สิบสี่แล้วกันครับผมใช
อ่าเออแสดงว่าเราเตรียมไว้แล้วรอบที่สิบสี่ก็คือนัดกันแล้วด้วย
่ ใช่ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแนะนำแบบทั่วไปอะไรอย่างนี้ก็ อาจจะเป็น ตัวหนึ่งเลยครับผม cushion ของมิลเล่ครับผม ใช่เอ้ยแต่ผมใช้จริงเพราะว่าเคยไปงานมิเล่ตอนตอนที่ทำกับร่วมมันตี้ที่ที่สยามครับแล้วก็พี่เขาก็ให้ให้ตัว
อ่า
cushion มาใช้แล้วผมเอาไปใช้จริงแล้วมันดีมากๆจริงๆใช่ใช่ก็ทุกคนไปใช้กันได้ครับผม
สิ่งที่นัดเจอกันเนี่ยนัดเจอกันพิเศษหรือว่ามีงานพิเศษ
ไม่มีงานครับผม
แต่ว่านัดเจอกันเลย
ใช่ใช่แต่ว่า
ทำไมทำไมทำไมต้องนัดเจอกันนี้สิบสี่
ถ้าถามเขาเขาเป็นคนจองผมครับผมเขาเป็นเขาเป็นคนนั้นเลยใช่ทักแชทแค่ดูก็ได้
จริงเหรอเขาจองเรา เหรอ ลงตารางเลยลงตาราง
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
แต่ก็ ยังไม่รู้ผมว่าเขาชอบมีเซอร์ไพรส์แต่รอดูดีกว่าครับผมแต่ว่าเขานั้นเลย
อ่าฮะ วันนั้นก็คืองดรับงานเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
ก็ถ้ารับงานก็รับได้อยู่ครับก็คือไปทำด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหลังจากเลิกงานได้ใช่ไหมครับ
แต่เขายังไม่บอกใช่ไหมว่าจะทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ผมว่ามีน่าจะมีเซอร์ไพรส์ รู้สึกได้รู้สึกได้ว่าจะทำเซอร์ไพรส์แน่ๆใช่ครับผมแต่ว่า
เราเตรียมใจรับเซอร์ไพรส์เลย
คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษเพราะว่า ผม ผมเคยบอกเขาว่าผมแพ้ดอกไม้อะไรอย่างนี้ใช่คิดว่าเขาน่าจะให้เป็นอะไรที่พิเศษกว่านั้นมั้งครับผมใช่
แต่เขารู้ใจเราใช่ไหม
รู้ครับผมรู้อยู่แล้วใช่ใช่
อ่าฮะ มั่นใจมาก
อะไรนะ
มั่นใจมาก
มั่นใจอยู่แล้ว
มั่นใจว่าเขาต้องแบบว่า สิ่งที่เขาเตรียมมาต้องแบบถูกใจเรา
ใช่คือจริงๆเขาเป็นคนที่เซอร์ไพรส์แล้ว ผมไม่เคยรู้บ่อยมากๆเออแบบทั้งที่แบบคิดว่าอาจจะมีอะไรเงี้ยแต่เขาจะมีขั้นกว่า อันเนี้ยก็อยากรู้ว่าขั้นกว่าจะไปได้แค่ไหนใช่
จริงๆแล้วพี่นายก็เป็นคนโรแมนติก
ใช่รู้สึกแบบเออด้วยความที่ผมอะไม่ใช่คนโรแมนติกแล้วแบบพอมาเจอก็รู้สึกว่าเหมือนแบบได้เจออะไรที่แบบว้าวใหม่ๆเยอะขึ้นเลยครับ
แต่พอเราแว่าเหมือนเตรียมใจรับความเซอร์ไพรส์นี้แล้วอะไรเงี้ยถึงวันนั้นเราจะเซอร์ไพรส์ไหมเราจะตื่นเต้นไหม
ผมว่าผมว่าสนุกในการเดาเนี่ยครับว่าวันนี้เขาจะมารูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังเดาถูกไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวรอดูว่างวดนี้จะเดาถูกไหมครับ
วันนี้จะ
เดาถูกไหมเฮ้ยงวดนี้จะเดาถูกเหมือนหวยเลยเนาะเออหมายถึงว่าครั้งนี้จะเดาถูกไหมดีกว่าครับผม
อ่าแต่เรารู้ใจเขาด้วยไหม
คิดว่ารู้นะครับคิดว่ารู้ในระดับหนึ่งใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรารอดู
ได้ครับผม
จะไม่มีปิดบังใช่ไหมเพราะตอนนั้นจะมีแบบให้แฟนๆรอเพราะแฟนๆน่าจะรอลุ้นอยู่
คือเขาจะชอบมีแบบบางอันก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างอะไรอย่างงี้ครับผมก็มีค่อนข้างเยอะ
อะไรอ่ะเหมือนรูปเราพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเก็บไว้ดูคนเดียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มีเป็นของของพิเศษที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเดี๋ยวบางวันก็อาจจะสังเกตเห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เราเรื่องขอให้เป็นเรื่องของเราสองคนด้วยบ้าง
อ่านิดนิดนึงครับผมใช่ใช่เขาก็แบบอยากเก็บไว้เป็นแบบ special อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ่าอ่าเดี๋ยวรอดูเรามีอะไรจะพูดถึงเขาหน่อยไหมสำหรับวันพิเศษซึ่งแบบปีนี้เป็นแบบ official นะ
ก็จะบอกเขาว่า
ว่าเรา
ปีนี้ของขวัญพิเศษแน่นอนครับ รอดูรอดู
อ่า
ใช่ใช่
อ่ะ line up ใกล้แล้ว
อ่า line up ใกล้แล้ว
คู่เราเป็นไงบ้างนอกจาก มีเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
มีอัปเดตอ่า <laughs> มีให้ทุกคนลุ้นแน่นอนครับ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะแบบลับลับเหลือเกินเลยอะไรเนี้ยผมก็เลยคิดว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ทุกคนรอติดตามดูว่ามันจะแบบขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ่าแต่ว่าเราได้ มีแบบว่าแฟนๆรอคอยได้เลยคาดหวังได้เลย
คาดหวังได้เลยครับผมใช่ใช่อันนี้พูดไปก่อนอาจจะผมอาจจะโกหกก็ได้อ่า
อ่าแต่เราดูเป็นคนจริงใจไง
อะไรนะครับ
เราดูเป็นคนจริงใจ
ก็จริงใจก็อยากให้ทุกคนติดตามดู เอาเป็นว่าแบบเอาจริงมันไม่ใช่แค่แบบว่าของ ของพี่เน็ตกับเจเจนะครับ ก็คือแบบว่าผมบอกเลยว่าทั้งบ้านดูมันดิ Line Up คือ
แน่น
ผมเอาจริงผมตกใจของจริงตอนที่แบบรู้แบบ เพราะว่าโหพอไปรู้แบบเฮ้ยอย่างแน่นบอกเลยว่าต้องรอดูครับผมใช่
ๆอ่าโอเคเอาฝากชวนดีกว่าให้แฟนๆแบบว่ารอติดตามใน line up ใกล้แล้ว
ใช่ครับ ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ Line Up เอาวันวันที่เท่าไหร่ไม่ชัวร์แต่ว่า
ไม่เอาบอก
แต่ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำมั้งครับเออคนนี้เออแต่ว่าเป็นเป็นช่วงเดือนนี้แหละครับ
รอประกาศ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผลงานของ ทุกๆคนในดูมันดิเลยครับผมใช่
ค่ะ
ขอบคุณครับ